ที่บอกว่าท่าเรือทรงเดิมทวงเวลาเอา1แต้มอันนี้พูดตรงนะอุด
พี่ว่ามันเป็นโมเมนตัม ถูกไหมจุน
ใช่ครับ
มันเป็นโมเมนตัมคือบอลมันจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
มันต้องโหม
ไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนอ่ะ
เข้าใจก็ต้องลงไปรับ
มันก็ ไอ้ทั้งทีมที่นำอยู่อ่ะจิตมันสั่งพร้อมกันต้องถอยไปรับไอ้ทีมที่ตามอ่ะ
<laughs>
ก็ต้องเปิดเข้าไป
จิตมันสั่งกันต้องบุก
ลุย
มันจะเป็นแบบนี้ทั่วโลก
จุดหนึ่งที่ลูกที่เสีย corner เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบถามว่าโอกาสในเรื่องของ ประจวบเองเนี่ยเขาอาศัยตรงนี้อยู่แล้วในลูก set play วิธีการไม่ได้แต่ถามว่าลูกเนี้ยมันโทษใครไม่ได้ทุกคนพร้อมป้องกันแต่ความละเอียดตรงเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่
สำคัญกว่า
ประตูขึ้นนำเนี่ย พอท่าเรือได้เนี่ยก็รับซะเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวตัดมาให้ดูหน่อยช็อตนี้โอเคช็อตนี้ผ่านแล้ว
งั้นเดี๋ยวทาง AS ส่งมาให้ช็อตเดียวเหรอ
<laughs> เดี๋ยวมีนี่ นี่ช็อตนี้นี่เปิดฟึบแล้วก็เป็นการประสานงานกันระหว่างแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาเควิน
ใช่ครับใช่
ดีรมรัมเปิดแล้วก็เป็นสุพนันบุรีรัตน์
สุพนัน คือสอดเข้ามาข้างหลังฮะ
โอ้พี่จุนนี่ถือว่าฟอร์มต่อเนื่องมาจากอาเซียนคัพเลยนะ
แล้ว ใช่ความมั่นใจกำลังดีครับแล้วพละกำลังไม่ต้องพูดถึงเติมสุดเส้นนะฮะ
โอ้ จริงจริง
คือ
นี่คือตำแหน่งเขาเลย สุพรรณบอลรับบอลท่าเรือเนี่ยพี่เผอิญพี่ทำ สกู๊ปวิเคราะห์ท่าเรือ
ครับ
เวลาเล่นบอลอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยปกรณ์จะถ่างออกริมเส้น
อืม
สุพนันจะเติมขึ้นมาในพื้นที่ half space
อ๋อสอดเข้ามา
อืมข้างใน
สลับกันแต่ถ้าเป็นบอลอยู่ฝั่งขวาเนี่ย
ครับ
บดินทร์ผาลาจะอยู่ข้างในเควินดิโรมรำอยู่ด้านซ้ายมันจะเป็น
จ้ะ
pattern จะเป็นแบบนี้ดังนั้นจะเห็นว่าสุพนันจะมาอยู่พื้นที่ตรงเนี้ยตลอด นี่คือเขาเลย
เพราะว่าช็อตกับทีมชาติไทยก็ยิงประตูแบบเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้
ก็ชาร์จแบบเนี้ยจังหวะ
ใช่
ใช่ครับชอบวิ่งเข้าไปกรอบ
แบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นลูกที่ทำได้ดีมากนะในช่วงหลังสำหรับเจ้าเซฟสุพนันบุรีรัตน์นั่นเองนะแต่พอโดนยิงไปเนี่ยพีทีประจวบก็ดูแบบดูมุ่งมั่นขึ้น
อ่า
กลายเป็นท่าเรือพี่จุน
ใช่ครับ
ที่อันนี้พูดตรงนะอุด
คือสมพรยศทำดีมาตลอดเกมต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่สมพรยศเซฟเยอะๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือมันมาเสียลูกแบบไม่น่าเสียบอลโดนนาทีสุดท้ายอะท้ายเกมแล้วแบบว่าบอลตกพื้นแล้วลูกเบาๆ
เหนียวมากอ่ะ ใช่ แล้วลูกหม่งที่
คือมันเหมือนตายน้ำตื้นอ่ะ
ลูก จริงลูกหม่งที่แบบโอเคละคนอาจจะบอกเฮ้ยมันกระดอนพื้นแต่น้ำหนักมันเบานะ
ใช่ใช่มันเบา
ให้พี่ธงวิจารณ์หน่อยในฐานะประตูเก่าเพราะว่าลูกนี้พี่ธงลูกหม่งโอเคมันรู้แหละมันยากแต่ว่าด้วยน้ำหนักบอลมันไม่น่าไงเนี่ย
มันกะจังหวะยาก
พี่ธงดูกระดอนปุ๊บแล้วเนี่ย
มันกะจังหวะยากกะจังหวะยากกระดอนพื้นไงลูกมันกระดอนพื้นไง
เออ
เนี่ย
มันไม่แคนนอนใครด้วยแล้วไม่มีคนอยู่ข้างหลังอีกสองคนนะ
มันตกพื้นใช่มันตกพื้นแล้วก็
ใช่
ผีจับยัด
เข้าไปเลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นประตูตีเสมอของพีทีประจวบในช่วงนาทีทดเจ็บนาทีบาปเลยนะ
ครับใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็บุกไว้ป่วงนะ
โอ้โห บุกไส้แตกอ่ะ อันนี้จุดหนึ่งการเล่นของท่าเรือพี่ธงในฐานะที่เราก็เป็นโค้ชเหมือนกันสั่งลูกทีมไหมว่าเอ้ยนำ
ครับ
1-0 ปิดเกมไว้ไม่ว่านาทีไหนไม่รู้กูปิดเกมแม่งตรงนี้เลยสุดท้ายโดน
ปิดเกมด้วยวิธีการอะไร
ก็เนี่ยเขาลงไปเล่นรับ
ถ้าลงมาเล่นรับต่ำเนี่ยไม่เคยสั่งอยู่แล้ว ปิดเกมด้วยเอาบอลไว้กับตัวอาจจะไม่ต้องบุกแค่ตรงกลางอะไรเงี้ยได้อย่างเงี้ยเอาไปเล่นริมเส้นอะไรมีแต่ถ้าปิดเกมแบบถอยรับต่ำเลยไม่เคยสั่ง
control ไปเคลื่อนไป อย่างนี้ได้ แปลว่าก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดที่ทีมงานของท่าเรือจะต้องคิดเพิ่มเติมนะ
พี่ว่ามันเป็นโมเมนตัม ถูกไหมจุน
ใช่ครับ
มันเป็นโมเมนตัมคือบอลมันจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
มันต้องโหม
ไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนอ่ะ
เข้าใจก็ต้องลงไปรับ
มันก็ ไอ้ทั้งทีมที่นำอยู่อ่ะจิตมันสั่งพร้อมกันต้องถอยไปรับ ไอ้ทีมที่ตามอ่ะ
ก็ต้องเปิดเข้าไป
จิตมันสั่งกันต้องบุก
ลุย
มันจะเป็นแบบนี้ทั่วโลกมีอยู่ไม่กี่ทีมที่ทำได้มีพวกแมนซิตี้เท่านั้นแหละที่ จิตเป๊ปมันฝังไว้ให้แบบว่า
อืม
มึงต้องบุกต่อบุกต่ออะไรเงี้ย
อ่าไม่ถอย
ไม่ถอยอะไรประมาณนั้นก็เลยมันเป็นแบบนี้แหละทั่วโลกเป็นแบบนี้
อืมอืม อืม เออแต่ก็ถือว่าเป็นหลายเกมเหมือนกันนะที่ท่าเรือเจอแบบนี้นะ
ต้องพัฒนามากกว่านี้ด้วย
คือสิ่งที่เราเห็นอะคือท่าเรือเองพอช่วงท้ายเกมอะมันเหมือนกับว่าสมาธิผู้เล่นอะ
เออ เออจุนใช่
มัน ทำงานร่วมกันแล้วมันเหมือนทับซ้อนกันเองทุกคนระวังตัวโดยที่แบบไม่ได้มีสมาธิในเรื่องของการป้องกันเป็นหลักที่ดี
มันเหมือนมันกลาย เออ
จุดหนึ่งที่ลูกที่เสีย corner เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบถามว่าโอกาสในเรื่องของ ประจวบเองเนี่ยเขาอาศัยตรงนี้อยู่แล้วในลูก set play วิธีการไม่ได้
อ่าใช่ใช่
แต่ถามว่าลูกเนี้ยมันโทษใครไม่ได้
อืม
ทุกคนพร้อมป้องกันแต่ความละเอียดตรงเนี้ยสำคัญกว่า
ใช่
อืม
มันก็บวกความละเอียด
มัน
จุดที่มาด้วย
นิดเดียวนะ
มันมีจุดที่มาพี่ดูพอดี
อ่า จ้ะ
จุดที่มาลูกบอลโยนยาวมันอะ
<laughs> ครับ
อืม
ลูกนั้นธนบูรณ์อะ ธนบูรณ์ ข้างหลังธนบูรณ์คือประตู
อ่า
แต่บอลธนบูรณ์หันหลัง
อืม
คือธนบูรณ์สองจิตสองใจว่ากูจะมง ให้ประตูรับก็จบ
อ่า
หรือปล่อยให้ก็จบแต่ธนบูรณ์เลือกเอี้ยวกลับไปเตะ
อ่า อ่าใช่
อืม
เตะปุ้งเอี้ยวเตะขวาแม่งเสียเข้ามาข้างใน
ผิด ผิดเหลี่ยม
คือมันมีผิดช็อตต่อเนื่องไง
สองช็อตเลยแล้วไปตก
อ่าใช่ใช่
ทีแรก
เขาตก
ใช่
เคลียร์
อีกทีนึงตกเข้ามาข้างในอีก
ใช่แล้วมาเสีย corner
แล้วเขายิงปั้งมันติดในเสีย corner จังหวะมัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอ้โหมัน
อืม
เตะก็มันปิ้นเข้าในตลอดเลย
ก็สวยไป
ความละเอียดอะคือ
เออ
มันแค่ละเอียด
ก็ถือว่าตามนั้นไปนะเนี่ย
เนี่ยหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งอัน
เนี่ย
โอเค
หนึ่งดูนะเนี่ยใช่
บอลจังหวะต่อเนื่องเนี่ย
อันนี้ไม่ไหลแล้วเราดูจังหวะ
ใช่สอง
แล้ว
ดูดิ
สองเนี่ย
พอปล่อยตกอีกนะ
มันบังได้
เตะปึ้ง
ก่อน
อ่า
เข้าไปกรอบเขตโทษอีก
แล้วโดนยิงติด
ใช่ใช่ใช่
ฉลับ
ก็ถือว่าเป็นช็อตที่ ว่ากันไปเป็นรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆที่อาจจะต้องปรับกันเพิ่มสำหรับการท่าเรือนั่นเองนะอ่ะทีนี้โอเคแวะดูคอมเมนต์หน่อยที่บอกว่าท่าเรือทรงเดิมทวงเวลาเอาหนึ่งแต้ม
ใช่ครับใช่
ก็เหมือนที่พี่ธงว่านะคือจิตมันสั่งอ่ะเขาเรียกอุปทานหมู่อ่ะ
ครับ ใช่
อุปทานหมู่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงอุปทานหมู่อุปทานหมู่
อุปทานหมู่นะ เออกูต้องลงไปรับนะส่วนในทีมตามกูต้องลุยนะ
ใช่